จากเพจวันนั้นเมื่อฉันสอนโซเชียลแห่ชื่นชมครูอิฐครูหนุ่มสุดใจดีค่ะ อาสาจ่ายค่าเทอมให้นักเรียนป .6 ถึง 3 คน หลังพวกเขานะคะ สอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมต้นได้สำเร็จค่ะ ครูอิฐเผยนะคะว่าปัจจุบันนั้นจ่ายค่าเทอมให้นักเรียนอยู่ 5 คนค่ะ ซึ่งตนเชื่อนะคะว่าการสร้างเด็กที่ดีง่ายกว่าการซ่อมผู้ใหญ่ที่เสียแล้วค่ะ พร้อมกล่าวอีกนะคะว่าไม่ต้องการอะไรนอกจากเด็กที่มีอนาคตที่ดีค่ะ และมาช่วยดูแลชุมชนสังคมให้น่าอยู่ต่อไปค่ะ
เอาค่าเทอมไปเลย เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวไปดูด้วยมันเท่าไหร่ไปบอกมาเดี๋ยวคุณจะจ่ายให้
ปกติแต่ละปีการศึกษานะครับ จะมีโรงเรียนเข้ามาแนะแนวนะครับโรงเรียนมัธยม จะเข้ามาแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียนชั้นป .6 แล้วปีนี้มีโรงเรียนจากอำเภอมาแนะแนวให้ ว่ามีโครงการห้องเรียนพิเศษ ผมก็เลย บอกนักเรียนของผมว่าถ้าใครไป สมัครสอบให้เนี่ย แล้วครูจะช่วยค่าเทอมเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็อยากเรียนใกล้บ้านเรียนตามเพื่อนประมาณนี้ครับถ้าใครสอบติด เหมาค่าเทอมครูไปเลยนะครับก็เลยมีนักเรียนของผมไปสอบ3 คนนะครับแล้วก็ประกาศผลก็ตามในคลิปนักเรียน3 คนก็ติดนะครับครูก็เลย รักษาคำพูดครับว่าเดี๋ยวส่งเรียนจนจบชั้นม.6 เลย ก็ห้องเรียนนี้ไม่แพงนะครับก็ 1,100 บาทต่อคน